เมาส์ตัวนี้ครับมีรูปทรงเหมือน razer viper V2 Pro เกือบจะเด๊ะๆเลยนะครับ ส่วนราคาครับเมื่อกี้ผมไปเจอใน flash sale ครับราคาประมาณพันนิดๆครับ ส่วนประสิทธิภาพจะเป็นยังไงครับ คลิปนี้ผมจะเอามาเล่าให้ฟังครับ ขอเชิญพบกับรีวิว RAWM Sa-Ml 01 ครับ
I can't.
สวัสดีครับ ppd channel ครับวันนี้ครับผมมีเมาส์จากแบรนด์จีนอีกหนึ่งตัวนะครับเอาจริงๆนะครับจนถึงตอนนี้ครับผมก็ยังไม่รู้จักแบรนด์นี้นะครับไม่เคยได้ยินเสียงเรียกชื่อแบรนด์นี้นะครับส่วนคลิปรีวิวของต่างประเทศครับก็มีคลิปของคนจีนที่เคยรีวิวไว้นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้อ่านออกเสียงอย่างเงี้ยมันเป็นภาษาจีนหมดเลย ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ทราบข้อมูลเรื่องของเมาส์ตัวนี้เหมือนกันนะครับผมอีเมลไปสอบถามแบรนด์ของเขานะครับว่าชื่อแบรนด์ของเขาเนี่ยอ่านว่าอะไรนะครับเขาบอกว่า RAWM เนี่ยมันเป็นตัวย่อนะครับ Run Away with Me นะครับแล้วเขาก็ให้เรียกแบรนด์ของเขาว่า Run นะครับเมาส์ตัวนี้ครับมีชื่อว่า Run Sa-Ml 01 ครับโอ้โหชื่อยาวมากเลยนะครับเมาส์จากแบรนด์จีนส่วนมากก็จะมีแบบ R1 M1 นะครับทำไมแบบไม่ตั้งชื่อให้มันแบบมีชื่อเรียกง่ายๆหน่อย เช่นแบบ razer viper อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เมาส์ตัวนี้มีการโคลนรูปทรงของ razer viper V2 Pro นะครับ ไม่รู้จะเรียกโคลนได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขา Copy มาเกือบจะเด๊ะๆเลยนะครับ มันจะมีความต่างกับแบรนด์ Delux ครับ แบรนด์ Delux เนี่ยเมาส์ M800 Pro เนี่ยเขาจะมีรูปทรงที่คล้ายๆ razer viper V2 Pro เลย แต่จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ครับมันอาจจะรูปทรงไม่เหมือนเด๊ะๆนะครับ แต่มันมีไซส์มีอะไรที่ค่อนข้างเท่ากันครับ ดูของในกล่องกันครับ ของในกล่องครับมีประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือตัวเมาส์ครับเขามี 3 สีนะครับ คือดำขาวแล้วก็สีแดงตัวนี้นะครับ จะมีความเป็น razer viper V2 Pro เลยนะครับ แล้วก็จะมีความเจาะรูหน่อยๆ สายเคเบิลครับ เป็นหัว Type A to Type C นะครับ แล้วก็สายตรงเนี้ยเจ๋งเหมือนกันนะครับ จะมีความโค้งๆหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเสียบสายเล่นเนี่ย จะมีประสิทธิภาพที่ดีมากนะครับ เพราะว่าหัวเขาจะเชิดขึ้นนะครับ dongle ต่อขยายสัญญาณครับ feet เมาส์1ชิ้นนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ แค่นี้ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปครับ เป็นเมาส์หนึ่งตัวที่ผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมเข้าไปอ่านเนี่ย มันก็เป็นเว็บไซต์ของภาษาจีนนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษเขายังปรับปรุงอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ใช้เรื่องของ Google แปลภาษาครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ อย่างที่เห็นก็ต้องค่อยๆแปลนะครับ ว่าอันไหนแปลว่าอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆในแอปส้มที่ผมซื้อมาเขาก็มีภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ แต่มันก็อาจจะแปลได้ไม่ครบถ้วนครับ ตามธรรมเนียมครับชั่งน้ำหนักกันก่อนเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 65 66 กรัมนะครับ 66 กรัม ขอเปรียบเทียบกับ razer viper V2 Pro นะครับ ตัวนี้ครับ รุ่นพี่ครับ หนักอยู่ที่ 60 กรัมครับ ต่างกัน 6 กรัมนะครับ ขอพูดถึงเรื่องรูปทรงแล้วก็ขนาดก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของ Viper V2 Pro ครับ จะมีความยาวประมาณ 126.5 มิลนะครับ เรามาดูเจ้าตัวนี้กันนะครับ ชื่อยาวจริงๆ ผมลืมชื่อแล้วตอนนี้ ตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 125.6 ครับเอาจริงๆมิลหนึ่งผมถือว่ามันไม่ต่างกันเลยนะครับ มันมีความใกล้เคียงกันมากๆ จุดที่กว้างที่สุดนะครับ Viper V2 Pro จะอยู่ที่ 66.2 เจ้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 66.1 ครับ 0.1 มิลถือว่าไม่ต่างครับ จุดที่สูงที่สุดนะครับ Viper V2 Pro เขาสูงที่ 37.8 นะครับ ส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ 37.5 เอาจริงมันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถพูดได้เต็มปากนะครับ เมาส์ทั้งสองตัวนี้มีสัดส่วนที่เท่ากันเลยนะครับ สวิตช์คลิกนะครับ เดะๆเลย ผมบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบรูปทรงของ Viper V2 Pro มากนะครับ พอมาใช้เมาส์ตัวเนี้ยก็แน่นอนผมชอบรูปทรงตัวนี้มากๆ มันจะออกแนวเป็นเมาส์แบนๆหน่อย จุดเด่นของ Razer Viper คือเป็นเมาส์แบนๆนะครับ คนที่ชอบเมาส์ตูดโด่งๆ มีอะไรชนอุ้งมือน่าจะไม่ค่อยชอบเมาส์ตัวนี้เท่าไหร่ แต่ผมชอบมาก ผมชอบเมาส์ตัวนี้มาก แล้วก็ยิ่งเล่นแบบ claw grip เนี่ยยิ่งแบบชอบเลยนะครับ พื้นผิวครับเขาจะเป็นผิวฝืดนะครับ แต่ไม่มี texture ขรุขระนะครับ ส่วนพื้นผิวของ Razer Viper V2 Pro เป็นพื้นผิวที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยนะ มันจะเป็น texture สากๆหน่อย มีความสากๆมีความหนึบๆนิ้วหน่อยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต่างกัน ตัวเมาส์จะมีการเจาะรูที่ค่อนข้างแปลกนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ แต่ก็มีความหนักกว่า Viper V2 Pro อยู่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มเสริมขึ้นมาให้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด ปุ่มเปลี่ยน DPI นะครับ แล้วก็ปุ่มเลือกโหมดการใช้งานครับ ระหว่าง 2.4 กับบลูทูธนะครับ feet เมาส์มี 3 จุดนะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ ลื่นดีนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นรูน็อตตรง feet เมาส์ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเมาส์ตัวเนี้ยเราสามารถถอดเปลือกเพื่อที่จะทำการ hot swap switch ได้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแบตได้นะครับ ซึ่งก็ต้องไขน็อต2รูนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมลองไขแล้ว แต่จริงๆ เราต้องดึง feet เมาส์ตรงนี้อีกนะครับ มันน่าจะมีน็อตอีก 2 จุดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ากลัว feet เมาส์มันจะเสียนะครับ สเปคครับเซนเซอร์ PixArt 3395 นะครับ ก็เป็นเซนเซอร์ตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็ MCU ตัวนี้ครับ สามารถรองรับ polling rate ได้ที่ 4,000 เลยนะครับ แต่เพื่อนๆต้องซื้อ dongle เพิ่มนะครับ แต่เท่าที่ผมไปดูในร้านแอปส้มที่ผมซื้อเนี่ย เขาไม่ได้มี dongle 4K ขายสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ สวิตช์นะครับเขาใช้ของไข่หัว Black Mamba นะครับรองรับการคลิกที่ 80 ล้านคลิกนะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ที่ออกแนวแข็งๆหน่อยนะครับ นี่เสียงกด ผมรู้สึกว่าสวิตช์การกดบางทีมันแปลกๆไปนิดนึงนะ ตามความรู้สึกเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆได้ยินไหมครับ ถ้าเกิดผมกระแทกแรงๆ มันจะมีความสะท้อนของพลาสติก Scroll wheel แบ่ง step ชัดเจนมากนะครับ อันนี้ดี เมาส์ตัวนี้นะครับเขาจะมีแบตให้เลือก 2 แบบนะครับ ก็คือ 300 มิลลิแอมก็คือตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะใช้ได้ที่ประมาณ 80 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิด polling rate 1000 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรุ่น 600 มิลลิแอมอ่ะก็จะใช้ได้ประมาณ 165 ชั่วโมงนะครับ มาดูหน้าตาของซอฟต์แวร์นิดนึงนะครับ คลิกเข้ามาครับ ก็จะเจอกับหน้าตานี้ครับ เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ ผมหาภาษาอังกฤษไม่เจอนะครับ ก็แน่นอนผมก็ใช้เป็น Google แปลภาษานะครับ ค่อยๆดูนะครับ แต่หลักๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มากนะครับ ก็เรื่องของ DPI สามารถเพิ่มได้ทีละ 50 นะครับ polling rate ครับ สูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะครับ ค่อนข้างอ่านยากนะครับ ไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าปุ่มต่างๆครับ แน่นอนปุ่มไอ้ตรงเนี้ยหมายเลข4เนี่ยก็สามารถเซตได้นะครับ เป็นปุ่มเพิ่มพิเศษนะครับ อันนี้เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ เท่าที่แปลเมื่อกี้นะ อันนี้เป็น debounce time ครับ ผมเซตที่ 4 นะ แล้วก็อันนี้เป็น Ripple Angle นะครับ Lift Off Distance ครับ 1 กับ 2 มิลนะครับ ข้างล่างนะครับก็เป็นพวก motion sync นะครับ ผมก็ไม่ไปยุ่งดีกว่า ก็เปิดแค่ motion sync ก็พอนะครับ ถือว่ามันยังเป็นซอฟต์แวร์ที่หน้าตาดีแหละ แต่แค่แบบมันใหม่มากๆนะครับ ยังไม่มีแปลงกินเลย แต่ผมคิดว่าเราก็คงใช้แค่ไม่กี่ค่าเนาะเผลอๆอาจจะไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เลยก็ได้นะครับ Test polling rate นิดนึงนะครับ 1,000 โอ้เสถียรมากนะครับ 1,000 ยาวๆเลย เหมือนทุกครั้งครับ ผมเอาเมาส์ตัวนี้ไปเล่นมาหลายเกมเหมือนกันนะครับ Overwatch 2 The Final Valorant นะครับ พูดถึงเรื่องรูปทรงก่อนละกันนะครับ สิ่งที่ผมจะย้ำในช่องของผมตลอดนะครับ ก็คือเรื่องของรูปทรง รูปทรงเนี่ย ถ้าเกิดรูปทรงที่มันดี รูปทรงที่เข้ามือกับเพื่อนๆเนี่ย มันจะทำให้การเล่นของเราดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลย แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมชอบรูปทรงประมาณนี้มาก รูปทรงเมาส์แบนๆหน่อย ผมชอบมาก ผมใช้เมาส์ตัวนี้เล่นนะครับ ค่อนข้างทำผลงานได้ดีเลย แล้วก็มีความสุขมากครับ มันเป็นรูปทรงที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ แต่แน่นอนครับเมาส์สองตัวเนี่ยมีน้ำหนักที่ต่างกันพอสมควรเลยนะครับ เจ้า Viper V2 Pro จะมีความเบากว่ามากครับ เอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักนะครับ เมาส์ตัวเนี้ยก็สามารถใช้ทดแทน Viper V2 Pro ได้เหมือนกันนะ ในเรื่องของรูปทรงนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพก็หายห่วงครับ มันเป็นเซ็นเซอร์ระดับท็อปนะครับ เพียงแต่ผมรู้สึกว่าส่วนของสวิตช์คลิกอะผมรู้สึกว่ามันเป็นสวิตช์ที่ใหญ่ๆยาวๆนะครับ บางครั้งผมรู้สึกถึงความไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สวิตช์ Black Mamba ตรงเนี้ยมันออกแนวแข็งๆหน่อยนะครับ ก็จะต่างกับ Viper V2 Pro ที่เป็น Optical ออกแนวนิ่มๆหน่อย จุดเด่นของเมาส์จากแบรนด์จีนน่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูใน flash sale วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเขามีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,099 บาทนะครับ ก็รู้สึกว่า มันบ้าไปแล้วอะนะครับ เมาส์ไร้สายในปัจจุบันมีราคาแค่แบงค์พันกับแบงค์ร้อยอีกหนึ่งใบแค่นี้เองหรออะไรเงี้ย ก็แน่นอนมันก็เป็นเรื่องที่ดีกับผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยครับ สามารถใช้เมาส์ดีๆ ได้ในราคาประมาณนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะไม่แน่ใจว่า วงการ เกมมิ่งเกียร์มันจะไปในทิศทางไหนนะครับ เราจะมีของที่มีเทคโนโลยีดีๆ ใหม่ๆ มาอีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งข้อนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูในอนาคตแล้วกันครับ เมาส์ตัวนี้เหมาะกับใครครับ ผมคิดว่าเหมาะกับคนที่เคยใช้ Viper V2 Pro มาก่อนแล้วรู้สึกชอบนะครับ เมาส์ตัวเนี้ยมีหลาย ๆ อย่างเหมือนกับ Viper V2 Pro เลย แต่อาจจะแตกต่างเรื่องของน้ำหนักที่มีน้ำหนักมากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพงานประกอบแน่นอนมันสู้เมาส์ราคา 4,000 5,000 ไม่ได้หรอกนะครับ มันอาจจะมีบางส่วนที่ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่รีวิวยากเหมือนกันครับ เพราะว่าข้อมูลมีน้อยมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ppd Channel กับ RAWM Sa-Ml 01 โอ้โห ชื่อยาวมากเลยนะครับ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ